วันนี้นะครับผมจะพา FC ทุกท่านนะครับ มาดูหนุ่มหล่อบ้านท่าลาดนะครับผม ช้างสองเชือกนี้เป็นพี่น้องกันนะครับผม นี่ครับ พายทองคูณนะครับผมกับ พายชัยมงคลนะครับผม
สูงไอ้แค่รอแล้วสูง
ช้างสองเชือกนี้ เป็นพี่กับน้องกันนะครับผมแต่คนละแม่นะครับ พ่อเดียวกันนะครับ นี่ครับ
ก่อนชมคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพา FC ทุกท่านนะครับ มาดูหนุ่มหล่อบ้านท่าลาดนะครับผม ช้างสองเชือกนี้เป็นพี่น้องกันนะครับผม นี่ครับ พายทองคูณนะครับผมกับ พายชัยมงคลนะครับผม
สูงไอ้แค่รอแล้วสูง
ช้างสองเชือกนี้ เป็นพี่กับน้องกันนะครับผมแต่คนละแม่นะครับ พ่อเดียวกันนะครับ นี่ครับ แต่พายทองคูณนี่จะเป็นพี่นะครับพายชัยมงคลเป็นน้องนะครับ นี่รอทั้งสองเชือกนะครับ วันนี้ก็เอามาอาบน้ำกินน้ำนะครับผม แล้วก็จะได้นำพาช้างสองเชือกนี้ เข้าหลักนะครับ ไปผูกกินหญ้ากินอาหารนะครับผม ก็นานๆนะครับผมที่จะได้มาอยู่ด้วยกันยืนคู่กันแบบนี้นะครับ เพราะว่า วันนี้โอกาสดีนะครับผม ควาน นะครับผม ได้ เอาช้างมาลงน้ำพร้อมกันนะครับ ก็มาเจอกันพอดีก็เลย
แค่รอแล้วกวักมือเนี่ยกวักมือมือ
ได้มาถ่ายให้ FC ได้ดูนะครับผมพ่อของเขานี่ เป็น พายทองผาภูมินะครับ ตอนนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม เป็นช้างที่ตัวใหญ่มากนะครับ หน้าตาก็จะ ออกเหมือนกับชัยมงคลมากนะครับ พ่อของเขานะครับผม
สูงกันดิสูงมือแมนมวยมวยมวยสูงไหม สูงมองสิ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปของพ่อ ช้างสองเชือกนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะหล่อเหมือน พ่อไหมนะครับผม
บาปจ่อย
ผู้หนึ่งลูกเล่า
นี่ครับ
ลูกฝรั่งว่า ดังคือโด่งต่างกันน่ะ
สังเกตดูนะครับว่า หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า
โด่งๆครับผม
คือควรเหรอครับรอคนละอย่าง
ครับ รอคนละแบบครับ
หนึ่งมันจะอาจออกจะดังโดงเนี่ยครับแมงวันบินหะบ่ได้ครับขาดเพิงปุ๊ดเลยครับ
ใช้หัวมันจะหลอก
นี่ทองคูณนี่ก็จะเป็นควาน จ่อยนะครับผมนี่
สูงแค่ละแล้ว
คือวางง่าแตกดิ
เห็นแล้วแต่อยู่แต่สองไม่เห็น
แตกอันสอง
ดูแตกดูแตกดู ตัวแก้แตกดูนี่เห็นแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่เห็นเหมือน
โอ้ครับ
20 กว่ามือมาพ่อแล้วเมื่อหลายก็บอกก็หลายไปแบบเมื่อเห็นแรกไปเสี่ยงเสาเสี่ยงมาเกตไทยหล่อรถไถฟันขึ้นพอดีเลยภาษาของนางไปยางไปอ่ะบ้างคนเลยอู้บาดเสียดายอีกแล้ว
ก็งาแตกนะครับผม
มาอีกแล้ว
แต่รถไถนะครับไปไถแล้วก็ ถือว่าเป็นดวงดีของเจ้าของนะครับที่ได้เจอนะครับผม
งานกระดูก
ก็หาหลายวันนะครับ
ว่า20 กว่ามือไปแล้ว
ก็บอกว่าหายไป20 กว่าวันนะครับถึงเจอนะครับพอดีมีรถไถไปไถนะครับ
รอ
โอ้หล่อจริงๆครับ
การออกหาง
รอ
ช้างสองเชือกนี้
สี่แผ่นสีเหลืองสี่แผ่นใส่โฟมไปอีก3แผ่นรู้สูงกว่าเขาสบาย
เอามาไล่ๆกันละ
แต่ก็ อายุไล่ๆกันนะครับ แต่ชัยมงคลนี่จะรูปร่างสูงหน่อยนะครับ ทองคูณนี่ก็ สูงเหมือนกันครับเป็นช้างพ่อพันธุ์นะครับ สามารถผลิตลูกได้หลายเชือกแล้วนะครับ ทองคูณ
ก็ได้ ทับได้ เป็นพ่อพันธุ์ละยังแต่น้องครับยังบ่ทันได้เป็นพ่อพันธุ์ครับ
ไปบอกตัวแม่ตัวไหนเขาบอกว่ากับมาทับมาซ้ำมาซ้ำได้เขาก็เซย
เพราะว่าควานเพิ่นออกจะตุ้งติงตุ้งติงนะครับควานต้นครับเพิ่นเลยบ่ค่อยอยากทับปานใดครับ
ส่วนใหญ่เป็นยากก็ยากยากยากแล้วเด้อ
รูปร่างดีทั้งสองเชือกนะครับ แต่พ่อของเขานี่ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่แล้วก็ สูงมากนะครับงาก็จะออกคล้ายๆกันกับชัยมงคล
เดี๋ยวก็ต้องพูดมันหลายคือต้องพูดหลาย
ฟังกันนั่งอย่างน้ำแน่เด้อครับ
วันนี้
เบิ่งความ
อิ่มมากนะครับผม
ต้องพูดมัน
สอง
ทองคูณ
สั่งแม่ก็
บาดนี้คลิปหน้าเฮามาเบิ่งเขา
สั่งแม่ก็ต้องพูดหลาย
นี่ครับ
ย่างเดิน
ดอกพูดสิ
ผู้ใดสิเดินสวยกว่ากัน
ทั้งหลายเขาก็เลยว่าเปลี่ยนชื่อได้ไหมก็จะได้เขาเอาดอลลาร์ก็เลยบอกเลยเอา
รอเบิ่งครับผม คลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับผมรอเลยยางกันเลยบนสูงกันแค่ละ
นี่ครับ
สูง สูงกันแค่ละสูงยัง
เดี๋ยวก็จะเดินไปนะครับผม
สูง
เพื่อจะเข้าหลักนะครับ
หมูก็มาแล้วหมูก็ไปสีดมก็สีดมเปียว หมูจะเดินแล้ว
เดินตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
ยกไอ้ท่านเลยขวา
ครับผม
ขวาสูงขึ้นมาสูงขวาน่ะขาขวา ขวาสูง
ขอความ
สูง
ออกกำลังกายด้วยนะครับผม
แบบไป
ความรอพิเศษครับ
ซ้าย
การเดินแบบครับผมครับ
ขวา สูงไป
อ้าวเดินแบบครับผม
ซ้าย สูง น่าซ้ายนี่มันลืมมันนี่ ขวา ไปซ้าย ขวา
เดินแบบครับ
ไป
ของคุณก็ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ
สูง ขวา ขวาไปซ้าย สูงลืมอะไรบ้าง ขวา
ชัยมงคลนี่ได้บ่ชัยมงคล
ซ้าย ขวา
เออซ้าย
ซ้าย
<laughs> เดินเฉยนะครับผมชัยมงคลของเรา
เอา
นะครับ
ซ้าย สูงซ้าย ขวา ซ้าย
หนุ่มๆ
ขวา
เราก็ต้องใช้เสียงหน่อยนะครับเพื่อสั่งเขานะครับ
ซ้าย ซ้าย
ให้ช้างได้รับรู้นะครับผม ว่าเราสั่งอะไรนะครับ
ซ้าย ซ้าย ขวา ไป ซ้าย
หางของทองคูณนี่ก็จะไม่เหมือนชัยมงคลนะครับ หางทองคูณนี่จะเป็นหางดอกเยอะนะครับผม
ซ้าย
สงสัยจะเป็นตามกรรมพันธุ์ของแม่นะครับ
ซ้าย ซ้ายขวา ซ้าย ไปขวา ซ้าย
นี่ครับ ช้างไม่ได้ทำนานนะครับผมเพราะว่า
ซ้าย ซ้าย
เราไม่ค่อยได้ออกงานนะครับช่วงนี้โควิดนะครับผม
ซ้าย
เราก็ต้อง
ได้เลยลูกพี่
ทำไปเรื่อยๆนะครับ
ผู้ใดที่เดินรอกว่ากันว่า
ของเขามัน
สวยสวยสวยครับรอทั้งคู่เลยครับ
ออกมือละคืบง่ายครับ ของเขา
ดูการเดินครับ
มันออกมือละเส้นเลยเขาออกมือละคืบ
ไปแล้วครับ
สง่างามทั้งคู่ครับผม
หมวกได้หมวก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 นี่เรื่องหมวก
สวยสุดหล่อครับ
สัญญาพี่สัญญาเด้อ
สุดหล่อแห่งบ้านทลาด อยู่ฝั่งลุ่มแม่น้ำมูล
เอาไปใส่แหงานนี่ก็แหงานบนตลาด โอ้ไปดีเนี่ยก็มี
เดินขึ้นไปเพื่อจะไปหลักนะครับผม ฝั่งโน้นก็จะเป็น ขันเงินนะครับที่เห็นอยู่ต้นไม้โน่นนะครับ ครับนี่ก็มาถึงจุดแยกกันแล้วนะครับทองคูณก็ไปหลักนะครับ
รถมันถือมองวะ
พายชัยมงคลก็กลับหลักนะครับแยกกันซ้ายขวานะครับผมนี่ชัยมงคลก็ไปแล้วนะครับ ทองคูณก็ เดินไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูที่หลักเลยนะครับ นี่นะครับก็ตามมาถึงหลักนะครับผมต้องเดินผ่านทางปูเป้สาวสวยไปก่อนนะครับ เพื่อจะไปหาหลักทองคูณนะครับผม
รักออกยาวครับ
นี่ สาวปูเป้
นี่ป้าเอาไม่ยาว
ก็ยืนนิ่งเลยนะครับผม
ตามไปเบิ้ง ไอ้ต้องพูดกันครับมันเอาเขาหลักกัน
ไม่ใส่กับประกาศใส่
ครับนี่ก็มาถึงหลักของทองคูณแล้วนะครับผม
เชือกหนึ่งของวันเฮาครับ
เป็นช้างพ่อพันธุ์อีกเชือกนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านทลาดนะครับผม
แรกแม่แรก
ครับเราก็ต้อง
แม่แรก
ผูก
ตัวแรก
น้องช้างเราไว้นะครับเพื่อเซฟนะครับผมเพราะว่าควานช้างนะครับไม่ได้อยู่กับช้างตลอดนะครับผม
เมียกับที่มี
ตอนกลางคืนเราก็ค่อยออกมาดูเป็นรอบเป็นรอบนะครับผม
ลูกแรก
ต้อง save ไว้นะครับเพราะว่าช้างอยู่ในซุ้มท่าทรายนี่หลายเชือกนะครับ10 กว่าเชือกนะครับผม
เลยครับผม
เราก็ต้อง save ไว้ทุกเชือกทุกเชือกนะครับเวลาหลุด หรือขาดโซ่นะครับผม
คอย
ถ้าช้างไปหากันเกิดการทำร้ายกันก็
ของไทย
จะมีปัญหานะครับผม
เป็นตัวผู้ หรือสิเป็นตัวเมียครับผม ก็มาลุ้นกันครับเดือนพฤศจิกาบ่เกินนี้ครับบ้าน
ก็หล่อมากๆนะครับผม
ได้เห็นกันแท้แน่นอนครับผม สิสูบรอคือพอคือสิสวยได้แม่ก็บ่จักครับผม กดติดตามมันเลยครับ ช่องทางขันเงินครับผม กดแชร์กด Subscribe
นี่ครับ
กดกระดิ่งไว้
วันนี้ได้สับปะรดนะครับผมจาก
ใหม่ๆเบิ่งกันครับ
เพจอีจันนะครับ ที่ช่วยเหลือนะครับ
คลิปนี้
ช้างตกงานนะครับผมทองคูณนี่ก็เป็นอีกเชือกนะครับที่ตกงานมาจาก พัทยานะครับผม ก็ได้เอามาอยู่บ้านนะครับ
ปลาเป่า
ครับก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจ
ใช่ แตก
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
ไม่แตกกับตัวแตก ที่สองตัวเขาบอกเจ้านี่แตกนี่แหละมันแรกเขาเลย
ได้ทำคลิปดีๆนะครับสวัสดีครับ
ไม่หา
ใหญ่บ่
นี่ดิปลามันออกไปตัวนี้